สวัสดีค่ะวันนี้จิ๋ว DIY กลับอีกแล้วนะคะวันนี้จิ๋ว DIY ขอเสียงตบมือต้อนรับแคมูนค่ะ วันนี้นะคะแคมูนคะเราจะมาทำอะไรกันดีคะ
เห็นอุปกรณ์ไหมคะ
สลามค่ะ
เดาสิคะ เดาสิคะมีกาว วันนี้จะเป็นสลามสูตรใสแจ๋วแหววเลยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็ดูสูตรมาจากพี่ยะอีกแล้วค่ะ <laughs> เห็นพี่ยะทำขอบคุณสูตรจากพี่ยะนะคะคุณแม่เพิ่งดูเมื่อกี้นี้เองอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาทำดูสิจะได้แบบพี่เขาบอกแล้วก็เราจะใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์เป็นที่เขาเรียกอะไรที่ป้ายปากเวลาปากเป็นแผล
ขอบคุณค่ะ ยาทาลิ้นค่ะ
ยาทาลิ้นยาทาลิ้นใช่ค่ะซึ่งสูตรนี้ใครเป็นคนคิดที่หนึ่งคะ
จาหน้าน้อยค่ะ
ช่องจานะน้อยเขาบอกเขาคิดเป็นคนแรกซึ่งคุณแม่ก็ว่าใช่นะคะใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้อะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าแล้วก็
<coughs> กาว
กาวใส
ใส่ เฮ้ยเราใช้แค่ครึ่งนี้
นี่เพิ่งซื้อมาเลยอ่ะทำไมมันมีแค่นี้อะคะป๊าป๊า
โดนจิกค่ะ
เริ่มด้วยผสมกลีเซอรีนบอแร็กซ์ค่ะ
โอเคค่ะกลีเซอรีนบอแรก1ช้อนนะคะ เดี๋ยวนิดนึงค่ะ1ช้อนแล้วค่ะโอเคแล้วก็ต่อไปน้ำ2ช้อนค่ะ อุ้ย โอ้ยเลยค่ะ1โอเคค่ะ2คนค่ะคนให้เข้ากันเลยค่ะ
นี่นะคะคุณแม่คะทำยังไงต่อคะผสมเสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเราก็เอากาวค่ะเราจะเอาเยอะแค่ไหนก็เอากาวใส่แค่นั้นไม่ได้นะคะเราเทใส่อีกกระป๋องหนึ่งค่ะ อีกค่ะอีกค่ะเราจะทำเยอะๆค่ะวันนี้ อีกค่ะอีกพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะโอเคค่ะปิดฝาเลยค่ะต่อไปเนี่ยขั้นตอนเนี้ย ต้องค่อยๆเพราะว่าเขาบอกพี่ยักษ์เขาบอกว่า โอ้ตายละคุณแม่ดูมาผิดแน่คนที่ทำไม่ได้ชื่อพี่ยาเขาชื่อพี่เมย์อ่ะ ขอบคุณพี่เมย์อีกทีหนึ่งอ่ะขอบคุณพี่เมย์ช่องคิดสนุกนะคะพี่เมย์เขาบอกว่าเราจะต้องเอาค่อยๆเอากลีเซอรีนบอแรกซ์ใส่นะคะลูก แล้วคน เบาๆไม่งั้นมันจะเป็นฟองอากาศถ้าพอมันเป็นฟองปุ๊บมันก็จะไม่ใสพอมันไม่ใสเราต้องทิ้งไว้2วันกว่ามันจะใส แต่เราอยากให้มันใสวันนี้เลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็เลยต้อง คนเบาๆเดี๋ยวคุณแม่ลาดไปแล้วน้องพิมทำเบาๆโอเคปะ แม่คิดว่ามันจะต้องหมดนี้เลยล่ะเพราะกาวเราเยอะมาก เบา เบาอย่าง เลยเบา เบามากเลยอะ ติดกันยัง เริ่มเป็นสลามยัง เฮ้ยมันเริ่มเป็นสลามแล้วป๊าป๊าเอ้ยนี่ไงเนี่ยนี่ใส่แจ๋วไหม เบาเลยนะไม่งั้นฟองอากาศเข้าไปมันจะไม่ใสนี่ไงเริ่มมีฟองอากาศแล้วลูกนี่ไงคะมันเริ่มเป็นใสแล้ว เห็นยังปะ
อืม
ใสแจ๋วเลยลงไปลงไปลงไป เฮ้ยใสจริงๆด้วยอ่ะแจ๋วแหววเลยนะ ใสเหมือนน้ำเลยอ่ะ
มีฟองอ่ะ
มีฟองไม่เป็นไร แต่อย่าเยอะไงถ้าเยอะน่ะกลายเป็นว่าพอฟองเยอะๆมันจะเหมือนขุ่นนะลูก
สุกแล้วค่ะ
หยิบขึ้นมาเล่นได้เลยค่ะ อุ้ยใสแจ๋วแหววมากเลย เบาๆค่ะเบาๆเดี๋ยวฟองอากาศเข้าเยอะเบาๆเบาๆยืดไหมยืดไหมอุ้ยใสเหมือนน้ำแข็งอ่ะใช่ไหมเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ ง่ายมากเลยอ่ะสูตรเนี้ยเพียงแต่เราใช้กาวน้ำใสกับ กลีเซอรีนบอแรกซ์ กับน้ำจบ แล้วถ้าจะให้มันเป็นสีก็ใส่สีในขั้นตอนที่ กับกาวตอนแรกก่อนจะผสมแค่นั้นเอง
ชอบไหมลูกส่วนนี้ชอบไหมคะ
อยากจะจิ้มแป๊กแป๊กแป๊กได้ไหมอันนี้มีเสียงไหมคะ มีเสียงอันนี้มีเสียง สูตรนี้ใสแจ๋วแม่ว่าสวยดีเหมือนน้ำแข็ง นี่ถ้าเราเอาอันนี้มาวางแล้วใส่ในแก้วคนต้องนึกว่าเป็นน้ำแข็งแน่เลยดูดิ เหมือนน้ำแข็งมากอะเนาะ ค่ะ
ทำเป็นอะไรนะลูก
ปอเปี๊ยะ
ปอบเปี๊ยะใส่เลย
ปอเปี๊ยะใส แล้วก็ยืดอุ้ยสีมันสวยมากเลยนะเป็นเส้นอย่างนั้นเหมือนแบบว่า อะไรอะสายไหมเหรอเหมือนน้ำตาลอะ
ให้พิมทำ PRM นะ
PIM อ๋อจะทำ PIM อ้าวทำไมพี่อยู่หลังสุดแล้ว R ต่อมาล่ะคะ P ต้องอยู่หน้าสุดสิคะลูก
ไม่อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูไงคะ
ถ้าผู้ชมดูผู้ชมก็จะเห็นเป็น
โอ้โห โอ้
MIRP สิคะลูก
อุตส่าห์คิดแทนท่านผู้ชมเลยคะ
I แล้วแถมจุดอยู่บน
งงกันใหญ่ค่ะ
ก็สิละ